ล้างอะไรลูก มันคืออะไร
นี่ไงจอแพ
โอ้ยยายไม่รู้ค่ะ
นี่เป็นอมอิมจอแพไง
โอ้ยยายไม่รู้จัก
เนี่ย
อืม โอเค ยายเห็นแล้ว เห็นหน้าหลานแล้วก็
ยายแล้วเย็บเย็บเย็บกว่าด้วย
ไม่ไม่รู้อะไรยังไงนะคะคือมัน
ยายเย็บไปเย็บแล้วอ่ะ
มันพูดอะไรไม่ ไม่ถูกเนาะ แล้วก็ ขอให้ผลผ่าตัดมันออกมาดีแหละเนาะ คือ หนูก็เครียดแหละนะคะ คือเครียดมาก นอน ตั้งแต่รู้ว่าแม่เขาตัดสินใจให้คุณหมอผ่าตัดนี่ก็เครียดนอนแบบ คิดทุกคืนนะคะ หลานเราจะเป็นยังไง จะอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่เนาะ คือออสการ์ก็มีก้อนที่คอนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ใช้ยามานานแล้วนะคะ เป็นปีแล้วมันไม่ดีขึ้น มันมีแต่โตขึ้น โตขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ มัน มันเป็น เขาบอกว่ามันเป็นต่อมอะดีนอยด์นะคะ คือมันก้อนมันโตขึ้น แล้วทีนี้เนี่ยเขาหายใจลำบากนะคะ หายใจลำบาก แล้วเวลานอนเนี่ยจะกรนมาก เพราะว่าก้อนน่ะมันไป มันไปปิดรูแบบทางเดินหายใจในลำคอแบบแทบจะหมดแล้วนะคะ แต่เด็กอะเนาะ ก็คือเขาก็ยังเล่นได้ปกตินะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกอะไรเนาะว่าเขามีอาการยังไง เขารู้สึกยังไง เขาจะบ่นเป็นบางครั้งคือก็คงจะแย่มากๆค่ะ ที่ ที่บ่นนะ ก็จะมีบ่นว่ายายหนูเจ็บคอนะ จะมีบอกเป็นบางครั้งนะคะ หนูเจ็บคอนะ อืม ก็ขอให้ผลมันออกมาดีเนาะ คุณหมอนัดประมาณวันที่ยี่สิบหกนะคะ ประมาณนั้นแหละ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะให้ไปนอนที่ ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าคุณหมอจะตัดสินใจยังไง จะให้นอนที่โรงพยาบาลเลยไหม
ตอบว่ายังไง
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะคะ ต้องไปรอดูผลอีกทีหนึ่งเนาะ นะคะ ก็วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยจะผ่าเลยนะคะ คือวัน วันนัดเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเก้าแล้ว
ตัวเองไม่เปียกใช่ปะ
นะคะ
จะเล่นน้ำใช่ปะ
ขอบคุณค่ะ มาลูกมา ไหนอะ
ตายทำไมอาตาดื้ออ่ะ
อืม น้องไม่ได้ดื้อลูก น้องแค่ล้างไอ้นั่น ปิดน้ำได้แล้วลูก ปิดน้ำได้แล้ว มันสะอาดแล้วลูก
ป้าเห็นหนูขี่ป่าวะหรือใครขี่
ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ให้หนูด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ คือยายช่วงนี้ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะคะ คือพูดแล้วมันก็เนาะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ